ฐานการผลิตที่แตกต่างกัน ในปี พ.ศ. 2515 ทางด้านฐานการผลิตมีหลากหลายรูปแบบการผลิต ทางด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ทางด้านอุตสาหกรรมทางด้านยานยนต์ในประเทศไทยมีรากฐานการผลิตมายาวนานกว่า 50 ปี และเป็นฐานการผลิตยานยนต์อันดับหนึ่งใน เอเชียอีกด้วย ที่มาลงทุนในประเทศไทยได้แก่ บริษัท ตงพง มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด ที่เป็นฐานการผลิตอันดับสองรองจากจีน
ประเทศต่อมาคือ ประเทศอินโดนีเซียที่มีบริษัทยานยนต์ทางญี่ปุ่นได้แก่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่น ซึ่งได้ลงทุนสร้างโรงงาน 4 แห่งในอินโดนีเซีย ทั้งนี้อินโดนีเซียยังมีตลาด ที่ใหญ่และมีกำลังซื้อสูง อุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มในประเทศกัมพูชา ทางประเทศไทยได้เข้ามาลงทุน เพราะว่า แรงงานไร้ฝีมือและอัตราค่าจ้างราคาถูก ในทางรัฐบาลของกัมพูชาได้รับการร่วมมือจากนักธุรกิจ ไทยอย่างบริษัทศรีโสภณเพื่อให้ประชากรได้มีงานทำและการเงินดีเพื่อไม่ต้องข้ามชายแดนไปยังไทย อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เป็นฐานการผลิตที่หาแรงงานได้ยาก เพราะว่าเกิดจากวิสัยทัศน์มองเห็นการเปลี่ยนแปลงพัฒนาแนวทางของโลก ซึ่งเวียดนามได้เปลี่ยนจากฐานการผลิตสิ่งทอมาเป็นฐานการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นอุตสาหกรรมแรงงานพัฒนาสูง ที่ใช้การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และบุคคล
ประโยชน์จากการชมวิดีโอ 1. ได้รู้ว่าประเทศอินโดนีเซียจัดเป็นประเทศที่น่าลงทุนที่สุดในอาเซียน 2. ได้รู้ว่าเวียดนามกำลังจะก้าวมาเป็นผู้ผลิตสมาร์ทโฟนอันดับหนึ่งของโลก 3. ไทยกำลังจะโดนเบี่ยงเบนอุตสาหกรรมทางยานยนต์ไปให้ประเทศอินโดนีเซีย 4. กัมพูชาได้รับ GPS ไม่โดนเก็บภาษีจากการส่งออกไปยุโรปอเมริกา 5. กัมพูชามีค่าแรง น้อยกว่าไทย4 เท่า 6. อินโดนีเซียตลาดใหญ่ที่สุดในอาเซียน มีผู้ บริโภค 240 ล้านคน 7. มหาวิทยาลัยครุอุตสาหกรรม นครไฮจีมินห์ในเวียดนามผลิต วิศวกรได้ 3,000 คนต่อปี 8. ไทยเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรม เต็มภาคภูมิโดยมีอุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรม สิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ 9. ต่างชาติสนใจที่เข้ามาลงทุนในเวียดนามปี พ.ศ. 2556 จำนวน 70 โครงการ เป็นเงิน 8,800 ล้านเหรียญหรือ 281,600 ล้านบาท 10. ได้รู้ว่าไทยเป็นศูนย์กลางของการขนส่ง ซึ่งติดกัน 4 ประเทศจำนวน 10 เส้นทาง ศูนย์กลางของการ AEC
เมื่อเป็นประชาคมอาเซียนแล้ว10 ปี จะเกิดผลอะไรกับประเทศสมาชิกประชาคมอาเซียน และประชาคมอาเซียนจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างไร ถ้าเมื่อเป็นประชาคมอาเซียนไปแล้ว10 ปี ในทางด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมต่างๆ ในปี ค.ศ. 2025 หรือ พ.ศ. 2568 อุตสาหกรรมรถยนต์ อุตสาหกรรมสิ่งทอหรือเครื่องนุ่งห่ม และอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ทางด้านการผลิตนั้นคาดการณ์ตามองค์ประกอบโลกคิดว่าน่าจะมีการใช้เครื่องจักรและการใช้แรงงานบุคคลน้อยลง ซึ่งจะบ่งบอกได้ว่าแรงงานบุคคลที่มีประสบการณ์หรือมีความรู้ ทางเทคโนโลยีจะหาตลาดแรงงานได้ง่ายกว่าแรงงานฝีมือ และ ณ เวลาตอนนั้นโลกของเราได้เข้าสู่การใช้หุ่นยนต์แทนแรงงานบุคคลหรือใช้เทคโนโลยีในทุกๆด้าน ทางด้านการขนส่งคมนาคม คงจะมีการขนส่งที่รวดเร็วขึ้น และใช้เทคโนโลยีในการสั่งการต่างๆ ซึ่งมนุษย์คงจะมีการว่างงานมากขึ้นในด้านอุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งการใช้หุ่นยนต์หรือเทคโนโลยีคงมีการลงทุนที่สูง แต่มีระยะเวลาที่คุ้มค่าและได้รับชิ้นงานผลงานที่มีประสิทธิภาพที่ดีกว่า